เริ่มแรกเพิ่นโทรไปหาแม่เนาะอยู่บ้านบอยนี่แหละโทรไป แม่ก็เลยว่า เอาลูกเพิ่นมาเลี้ยงเอาเมียงเพิ่นมาอมมันแม่นบ่ล่ะลูกแม่เข้าใจคือว่ามันแดงๆออกมาจาก ได้หัวก็ได้9 มื้อ 10 มื้อจังซี่แม่ก็เลยเอา แม่คือใจออกแท้แม่ว่า เพิ่นก็สิเว้าส่งเครียดให้แม่มันเพราะว่าเออแม่บ่เลี้ยงก็เดี๋ยวผมสิเลี้ยงเองเพิ่นว่าเพิ่นความอยากได้มันเถาะ พอถึงแม่นบ่น้อ น้อยๆแดงๆนี่ว่าก็แตกเปียกนี่ค่อย มาสิสงสารเลยตนลูกแต่น้อก็เลยเออเอ้าแต่เจ้าเด้อข่อยว่า ข่อยก็ว่านบ่ท่านโทรมาหาแม่เฒ่าเพิ่นเนาะแม่เฒ่าเพิ่นก็สิเลี้ยงอยู่ บัดนี้เพิ่นพาข่อยไปฮับดิบัด ไปฮับอยู่บ้านเขาอะนะ อยู่วัดอะนะ ข่อยไปเห็น ยายเขาผู้หนึงก็อุ้มเนาะผู้หนึงก็จูงแขนย่าง ใส่เกิบคนละข้างใส่เสื้อสีเหลืองแขนกัน ย่างเอาเจ้าเอาจออยู่ก็เหลียวเบิ่งอยู่ในรถบ้านต่อเอ้า อัน คนโซเฟอร์ว่าบ่แม่นอัน ย่านแม่นสองคนนั้นอยู่เด้อว่าซั่นเว้านะ แม่รัดก็ว่าคืออยู่ดิซั่น มันทอกันดีๆพะนะบ่ได้มีผู้ฮู้หรอกที่แรกล่ะ บัดนี้แม่ก็เลยไปเข้าห้องน้ำเพิ่นอุ้มอีน้องเพชรนี่ล่ะหงายเกเดเกเดมาเด็ดเด็ดเด็ดบักกักจนว่าขอบ่อยากลงรถพี่น้อง บัดอุ้มเกเดเกเดมากกว่าก็ไปเข้าห้องน้ำออกมามันยืนถ่าข่อยอยู่หน้าห้องน้ำเลยมาหงได้ว่าข่อยเป็นแม่ได้บ่อยนะ ผู้แม่เขานะ ข่อยออกมาจากหันเพิ่นว่าเอาไปหาย่าลูกมานะ ข่อยก็เฮ้ยก็วางสิ สบายจังสิข่อยบ่เอาเด้อข่อยบ่มาอุ้มเด็กน้อยมันเบาแล้วข่อยก็ย่างไปขึ้นรถเซย มันก็อุ้ม <coughs> ไอ้นางนั่นก็อุ้มลูกไปหาอัน ยายบีมาไปนั่นนี่ ไม่ลูกไม่ no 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 ยายอัน แล้วก็อุ้มลูกไปหายายหายายผมขาวนะ วันนี้ป้าเราสู่แม่แตนฟังเทิงรถแม่แตนว่าเออเอาข่อยลงไปหามึงกันนะเพิ่นแม่แตนย่างไปอ้อมศาลาไป ก็ยังไปเห็นเขาอยู่ จักยายนั่นอุ้มไปทางใด โดนเติบเห็นแต่จูงแขนย่างกันมาอีกที่บัดนี้
มามาแม่ป้อน
ย่างมารูปน้ำเหล็กอันที่เพิ่นเฮ็ดอันนั้นไหม ที่เพิ่นอ้อมศาลาไว้ล้อมหมาอันไหม ย่านหมาเขาศาลาอันไหม เด็กน้อยสองคนนี่ก็ย่างค้ำไปอยู่นั่นเฟี้ย คือกงเหล็กไปอยู่หั่นล่ะ ก็เลยบอกว่าแม่แตนว่ามันแม่นบ่แม่แตน โอ้ยข่อยว่าแม่นอันนี้ล่ะแม่ว่าซั่นว่า ข่อยลงไปซองมึงอีกคนก็เลยเพิ่นเลยไปบอกกับแม่เขานั่นล่ะแม่น้องเพชรน้องพลอยนี่ล่ะ เพิ่นก็ไปนั่งเว้ากันนนเติบ เพิ่นก็อธิบายนั่นให้ฟังอธิบายนี่ฟังก็นั่งเครื่องรถไปแล้วก็ฮ้อนนอนกะกะดีมัน เว้าเพิ่นบ่ฮู้จักแม่แต่นี่เป็นอสมมันก็แม่คันมันน่ะแม่ตีหลังมันเด้อตบ <laughs> ยังกับเพิ่นว่า
เคาะเคาะ
เคาะเคาะเคาะ
แม่เคาะได้เคาะสิแม่เคาะ
เคาะแห้งๆเด้อแม่เคาะแห้งๆรถมันว่าเดี๋ยวคิดเฮ้อมันก็สิออกมามันว่าไอ้นางอันนั้นว่าแม่เขานะ แต่ว่าคนนี้เขาบ่ฮู้ว่าเราเป็นอสม แม่แตนนี่แม่ใหญ่เขาเนี่ย ก็เกิดหัวบ่โดน ถ้าในบอยมา บ่แม่นสิ4 โมงที่เขามาหาเฮาเนาะ แม่แตน ข้อยเห็นนั่น ข้อยก็เทิงคิด โอ้ย ยายก็ว่า มันแม่นกับแม่นสองคนนี่ก็ใครอยู่ดีเนาะว่าซั่น เอา แต่ว่าบ่เห็นลูกลงรถมาข่อยจนไห้เนาะ
ไปนั่งเขากล้องระหว่างที่จะ
อีหยังจังสิมาอยากได้
ไปนั่งเขากล้องระหว่างเด้อไป
อันนั้นนี่ตั้งแต่ได้ตนศาสตร์เขาสองคนนี่
เอาเข้ากล้อง คนผู้นั้นสิระวังสิเนื้อ
ไปหายาไปหายาไป
โอ้ น้องเล่น
ตนคักตน
ผู้ดี
ตนคักตนแน่เด้อลูกพูด
ผู้ดีได้ยินหอดสารคามมาโลด
เออ
รถ
มาเบิ่งย่าเว้าเรื่องประวัติให้ฟังเนี่ย
รถมาดังไกลแท้
เห็นลูกไผ่ลงมาก่อยกะหั่งไห้บ่เลยตนสัตว์ แม่นจังไดจังสิมา แม่นบ่น้อ แต่ว่าก็ยังดีข่อยละว่ามันแองๆน้อยๆแดงๆออกมาเนี่ย ข่อยคือเขาว่าอยากได้เลยว่าเนาะแดงๆออกมานี่มาเห็นแลน เขาม่อมเขาม่อมเขาม่อมแดดๆกันแลนใส่เกือบพุ่นละข้างเนาะ
พอกินอิ่มแล้วก็ของน้ำได้บาด
แม่
ดำดำดี
ดำ มันก็บ่ส่งกับบ่ม่อมแม่นไปไหนดอกแต่แม่เขานั่นดำมากๆเลย
สิไปใส่พี่พลอย
กับอ้ายเขาอะ
พี่พลอยสิไปใส่
อ้ายเขาสองคน ดำอยู่ดื้อดื้อบัดจะเอาไปให้กันอยู่ในวัด ในอัน
ในโบสถ์
โบสถ์เนี่ยไปให้กันในโบสถ์เนาะอ้ายสองคนก็ยากขากัน โอ๊ยไปเลยก็หยุมหัวเอาซะ <laughs> ก็ฟาดเอาซะ
เฮ็ดตัวน้องไร
เฮ็ดแตะน้องหลายแม่
คักแล้ว
โอ๊ยไปได้ก็หยุมหัวเอาซะ
ตัวมื้อนั้นน่ะเฮ็ดน้อง เต็งหายโอ้ยเอาคลิปมาเลยเอาไหม
แต่ว่าแม่ก็ใจแข็งเติบไปที่พี่น้อง
เอาไหม จ้า จ้าจ้าก็
บ่ให้แต่ว่ายายนี่
จ้า
น้องเพชรน้องเพชรกินอย่างลูกกินสมบ่
ให้ ยายน้ำตาเป็นทางเลยยายผู้เลี้ยง
เฮ้ยน้องเพชรกินสม
กับอายผู้อ่อนผู้บวช อายผู้บวชนี่เนาะเป็นผู้ดูแลมาเนาะกับบวชเมื่อนั้นพอดี เพิ่นบวชใส่เพศนี่แหละเมื่อนั้นหลวงพ่อว่าบวชให้แล้วก็จังค่อยออกมาหาเฮาเล่าก็ได้
ไอ้หลานที่ยังดีแท
เอามาแต่พุ่นก็มาอาบน้ำอยู่หม่อง
้
ตาย
พ่อเพิ่นไปพัก มาอาบน้ำสาผมสาหยังให้ก็หูอยู่พี่น้อง อัน ฮอดบ่ให้เลย
เรียนอิ่มมาได้มาแม่เช็ดให้
อีกคนหนึ่งให้อย่างง้อแงจังน้อยอยู่ขึ้นรถมากก็เงียบไปเลยหลับตั้งแต่
เร็ว มา
พุ่นฮอดสารคามกักเลย
เช็ดปาก อาทิตย์ปาก
บ่ให้
อาทิตย์ปาก
ก็สำบายมาต่อซุมื้อแหละฮอดยาม
เอาขายได้ถิ่ม
นั่นก็ใคร
นี่ยายมันเอ้ยไหนถิ่มเด้อ
บ่ถึงว่ากับสมัยเขาเลี้ยงลูกเขาก็ว่ามันยากคักอยู่ดิ
นี่
วันนี้มาหลานนี่ บ่ยากปานใด ใครอยู่
ไอ้ว่า ไอ้ว่า
แต่ว่าสิมาหนักอีหลีก็แม่แตนพี่เราข่อยบ่ไหวข่อยเครื่องแขนข่อยก็บ่ดี คนก็ไปเป็นคนเมื่อยง่ายว่าซั่น
บ่นั่นดอกพี่น้องเอ้ยเลี้ยงง่ายอยู่บ่ยากบ่หยังดอกถ้ามัน
เลี้ยงง่าย บ่ค่อยฮ้องค่อยไห้
เป็นบุญเป็นนั่นอยู่
ขนาดเป็นไข้ยังบ่ไห้เด้อ
ในหัวได้ยิ้มนำ
คันไข้คันหนาวกับข้าวเดียวกับเซา
เอาไปฉีดวัคซีนก็บ่เป็นไข้
บ่รู้สึกว่าชินอุ่นแล้วเอายาให้กับเซา
ไปฉีดวัคซีนมื้อนั้นเขาจังได๋ก็ไข้
ปกติเด็กน้อยเนี่ย
อาบน้ำแล้วก็เซา
ลูกเพิ่นว่าเป็นลูกเทวดาเด้ เพิ่นมีเทวดารักษาเพิ่น
นี่แหละไปใส่กับมีแต่เพิ่นคนหักคนหอมที่เราก็เลยเป็นบุญอยู่
เดี๋ยวนี้ย่างไปทางใดก็บ่ได้พี่น้องคนฮักคนแพงหลาย
ไปตลาดตั้งแต่มื้อเช้านี้ล่ะ อีหล่าไปตลาดมื้อเช้าจั่งใด
ซอยกัน
ไปตลาดมื้อเช้าเป็นไงล่ะ
บ่ลงรถ
บ่ให้ลงรถญาติคนเห็นหลายพระปานนั้น ว่ามันคนเห็นหลายหรอกฝนตกลิ้นยันเด็กน้อยมันนั่นก็เลยบอกลงรถย้ายไปซื้อข้าวเดียวดอกว่าสัตว์
ฝนดิน
เปิดประตูเพิ่นก็ย้ายจ้าโลดแล้ว หมู่แม่แม่ย้ายย้ายเพิ่นก็แล่นมาใส่ตัว
เป็นตาสั่ง เป็นตาขา
แม่เว้าเรื่องแอนโทรไปเว้าให้ฟังทีแรกในความรู้สึกแรกๆเลย
โอ้
มันไม่ยากนะ
ว่ารู้สึกที่แรกนั่น
ที่แรกผมคือแอนเป็นคนโทรไป
ลูกบอยเป็นผู้โพยเว้าให้ฟังส่งรูปไปให้เอา แม่ก็กดตอบรับเลยดิปาดขึ้นมาฮักแต่เอาพะนะ เขาเมาดินี่เอาพะนะแต่ว่าเขาสิให้หรือบ่เขาตั้งใดหังคิดว่าจังสั่นหังคิดเห็นเด็กน้อยแล้วเอา
เออไม่เอาลูกไม่เอา no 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 no
คือเป็นจะสั่งแต่ วางสิล่ะ
no no ไม่เอา
เออ
ว่าเอาพะนะเขาว่าพิมพ์เข้าไปหาลูกนั่น ก็บ่ฮู้จักหยัง แล้วก็แล้วไป บาดนี้ มือต่อมา เพิ่นก็เลยก็บ่บอกหยังให้เฮาฟังเลยมีแต่ว่าแม่ ไปเมียนเฮียนขอนแก่นแหน่เพิ่นว่า ไปเมียนห้องเมียนหยังแหน่แต่ว่าอย่าเฮ็ดอย่าหยังเด้อเพิ่นว่าแม่ก็เมียนไป ซื้อของอยู่โฮมปู่เพิ่นว่าเพิ่นบ่บอกผัวเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นไปลักเฮ็ดพะนะเพิ่นเว้าให้ฟัง
เนี่ยตดอีกแล้ว
เอา บ่เว้ากันจังได๋แม่เลยวางบาดนี้เพิ่นก็เลย ตู้ผ้าสองตู้เอ๊ะคือสงสัยเอ๊ะเป็นหยังเนาะบ่แม่นสิแม่น จังไดเนาะบ่ลูกเว้าอิหยังกันแล้วเนาะว่าซั่นก็ดีใจหึมๆอยู่เด้กับพ่อเล่ อันเฮาลูกว่าสิเอา หลานมาให้เลี้ยง อุ้ยก็เอาแล้วเนาะพะนะนี่เด็กน้อยสองคนนี่ว่าซั่นเฮ้ยเอาแล้วเนาะตาหมาก็เลี้ยงพะนะเพิ่นได้วางซี่ เด็กน้อยจังซี่จะเอาตัวว่าซั่นคันเอานี่เจ้าสิไปอยู่จังไดเฮาจังได อันลูกจะเอาไปอยู่ขอนแก่นดิข่อยไปอยู่ขอนแก่นเจ้าอยู่พี่ ก็อยู่คนละหม่องก็จังค่อยนั่นก็จังค่อยไปพะนะ
อย่าเออตีอย่าตีก่อนอย่าตีก่อนนี่
แมวแมวตัวลูกแมวแมวตีตี ตีหนู
ตีเออคุบหนู
บัดพอตะมาเห็นแล้วบาดนี้ บ่ไปฮอดบ้านเลยบัดนี้มาเห็นหลานแล้ว
ตี ขาจับขา เออนั่นตี
มันเป็นเด็กน้อยมันเป็นแต่นั่น
โอ้ยบ่อยากให้ก็โอ้ยอย่าให้เพิ่น
เออ ว่าไง
เหลือใจ
มานี่
กินต่อแม่
ก็ พอเลี้ยงเขาไปแล้วนิสัยก็เฮากับมันเฮาไปนั่นเนาะแต่น้อยเนาะบัดนี้เฮาก็เบิ่งเขาได้นิสัยเขาเอ้า คือแอนน่ะคือแอนแต่น้อยพุ่น
เป็นคนช่างสังเกตอีหลีเลย
แม่นเป็นคนแบบไปนำคนง่ายเป็นคน ตื่นขึ้นก็เป็นยิ้มใส่เฮาโลดก็เป็น จะเฮาโลด บาดนี้ อัน เฮ็ดจังไดฮึ เฮาสิรู้จักใจเขาฮึว่าซั่นก็ลองเด้แม่ก็บ่แม่นว่าแม่ปล่อยเลยเด้แม่สิลองคนนี้ใจคนนี้คนนี้เบิ่งมันสิคือกันบ่ คือเฮาเฮ็ดอยู่นี่ผู้นี้มาเฮ็ดทางนี้ทางนี้ขนาดบ่เห็นนี่แล่นมาเฮ็ดคือกันนี่ แม่ก็เลยว่าเขาเป็นใจเดียวกันสองคนนี่ ใจเดียวกัน
ใจเดียวกัน
เออเป็นใจเดียวกันเฮ็ดหยังเขาสิเฮ็ดยามนอนนี่ นอนนำเฮาอยู่ที่แรกผู้นี้สินอนนำยายบีแต่ว่าดึกมาเขาสิไปนอนกอดกัน
อืม
สองคนนี่ เขาสินำหากันเขาสิลุกขึ้นนี่ แต่โอ้นี่เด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 ้ลุกขึ้นมานี่โง่ เงยหัวใส่กันมานี่ เห็นกันแล้ว นอนหลับต่อ รู้ว่าผู้นี้อยู่นี่ บานี่คันเฮาสิตี ก็ฮู้จักแล่นหนีเป็นฮู้จักความแม่ เออฮู้จักว่าเฮาเอออันนี้ถูกอันนี้ผิดจังซี่แม่เด็กน้อยหมู่นี่ เอาคือเลี้ยงง่ายแท้นี่ที่แม่ศึกษาเขาเด้ตอนมาใหม่ๆ
เออ ตอนแม่ไปเห็นที่แรกเลยเป็นไง
โอ้แม่เห็นที่แรกกัน ใส่สูทสีเหลืองเนาะย่างอ้อมวัดอยู่ ใส่เกิบคนละข้าง ไอ้แตนไอ้แตนว่าซั่นข่อยว่าจังได๋กับมันยังน้อยสองคนน่ะเจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งใส่ใส่ใส่ว่าซั่นยายแตนก็ได้บ่อยู่เทิงรถเนาะเจ้าฟ้าวลงเจ้าฟ้าวลง อัน เขาสิเห็นเฮาว่าซั่นแต่ว่าเห็นเจ้าสิเห็นจังไดเนาะบ่รู้ก็ลองมาจอบเบิ่งก่อนจอบเบิ่งก่อนสิเห็นจังไดว่าซั่นอุ้มย่างอยู่ซั่นน่ะโอ้ยเด็กน้อยพอซ้ายสองคน แล้วก็เด็กน้อยแม่หญิงสองคนแล้วก็ผู้หนึ่ง นั่น
บวช
ผู้หนึ่งบวชเป็นไส้สีเหลืองแล้ว โอ้ยบ่แม่นสิแม่นติเนาะความรู้สึกว่าว้ายคือจะได้โตนแท้จังสิแม่ความรู้สึกแม่แม่
อืม อืม
เอ้า ย่างอยู่แดดแดดแดดซ้ำนี่พี่น้องบ่ายแล้วเด้ เกือบย่างห่างเดียวคนละกิ่งนี่ โอ้ยเป็นจะได้โตนแท้ บาดนี้ก็นั่งอยู่ นั่งอยู่หมู่นี่ก็เลยลงไปเข้าห้องน้ำละหมู่แม่แตน หมู่แม่แตนกลับขึ้นมาเว้าให้ฟังแต่ว่าเหลียวไปเห็นแต่แม่แตนแล่นกึ้ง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 แล่นหนี กลับมาบอกให้ฟังว่าจังไดจังได๋ข่อยก็ว่าบ่ข่อยอุ้มเด็กน้อย <laughs> แต่นว่า ข่อยอุ้มเด็กน้อยบ่ได้มันแขนข่อยบ่ดีแม่ว่าซั่นว่าอัน แม่ข่อยคืออยากเห็นแท้ว่าซั่น
เสื้อผ้าที่ติดโตมาแม่เก็บไว้บ่
เก็บไว้อยู่แม่เก็บไว้รองเท้าแม่ก็เก็บไว้
เกือบคนละข้างนะ
ว่านี่ เลยมานั่งเลยมาคิดเบิ่งคันหาเฮาเลี้ยง สิเป็นจังไดน้อเป็นแต่ได้โสดแท้เฮาก็เอาไปอยู่ไปกินได้เปียงความคิดของแม่ว่าจังซี่ ก็เลยย่างหาแม่แตนว่าเจ้าย่างไปโลดเขาอยู่อะไรอยู่ห้องน้ำบ่นะ ไปน้ำหากับน้ำเมิดห้องน้ำก็บ่เห็นก็ไปนั่งเบิ่งเขาเจ้าฟ้อนจนว่าเขาเจ้าฟ้อนแล้วก็บ่เห็นย่างมา
อืม
ได้ย่างกลับขึ้นมาโลดหาหมู่แม่แตน จังมาเห็นเด็กน้อย อันมันผู้ใดให้ข่อยจับก่อนฮะ จำหน้าบ่ได้ตอนนั้นก็จำบ่ได้คือกัน
ตอนนั้นยังจำบ่ทันได้ว่าไผเป็นไผ
มีแต่ลูกจำได้ลูกบอยน่ะจำได้แต่ว่าแม่เบิ่งหน้าผู้หนึงหน้าใหญ่ผู้หนึงหน้าน้อยเบิ่งจังได๋มันก็คือกันก็เลยวาจั่งซี้ ว่าเนี่ย ได้มาว่าสังเกตจอมสองจอมน้
ผู้หนึ่ง น้องพลอยสองจอม
องพลอยนี่สิสองน้องเพชรนี่สิผู้หนึง บาดนี้ อัน เข้าเจ้าถามอยู่ซุมื้อนี่มึงเจ้าคือจำได้พะนะ เอ้าข่อยก็เลี้ยงเลยเด้ข่อยก็จำได้ตัวหน้าเพิ่นสิบ่คือกันก็เลยเบิ่งผู้หนึงสิตาผู้หนึงสิคือตาฝรั่งตาสีฟ้าเด้
อือ
อีน้องพลอยน่ะโอ้ยน้องเพชรน่ะน้องเพชรสิตาสีฟ้าตาฝรั่งงามๆเด้แต่ว่าอีน้องพลอยนี่สิตากลมๆตากลมๆตาน่าฮักไหมเป็นตาฮักคนละแบบ ผู้หนึงสวยผู้หนึงน่าฮักบาดนี้มื้อหนึงแม่เลยเลี้ยงอุ้มไป อุ้มนอนจังซี่แหละ เลี้ยวเบิ่งหน้ายายเลี้ยวเบิ่งหน้ายายแล้วหัว ก็เลยว่าโอ้ย
อือ
อันสิมาอยู่นำกันสิมาค้ำมาคูนก็ให้อันรู้จักความเด้อให้ฮู้ผู้ดีเด้อ อีหล่าเอ้ยก็เลยว่าจั่งซี้แม่บ่คิดว่าแม่สิได้มาเลี้ยงแอนอีกผู้ที่สองแม่เลยว่าจั่งซี้ คือแอนเบิดซุแนว
แม่คิดว่าสิเลี้ยงยากบ่ที่แรกคิดยากไว้บ่คิดยากไว้ท่าบ่
บ่
ตอนสิเอาเขามาอยู่นำแม่หมายถึงว่าย้านเขาให้ย้านเขาแบบ ซั่วสิ คุ้นสิชินกับเราจั่งซี้นะแม่
บ่แม่บ่คิดเพราะว่าแม่เป็นคนเลี้ยงเด็กน้อยแม่เป็นคนฮักเด็กน้อยแม่สิเบิ่งออกเลย
อืม
แม่เบิ่งออกเลยว่าเด็กน้อยเขาได้เป็นคือแม่ย่างเขาไปหาเขาที่แรกปุ๊บนี่ เขาเลี้ยวเบิ่งหน้าเขาจังซี่นี่แสดงว่าเด็กน้อยนี่ถ้ามันบ่หลบหน้านี่มันอยู่นำเฮานี่เฮ็ดจังไดก็เอาได้เด็กน้อยถ้าพวกเขาสิบ่เอาเฮานี่เขาเห็นหน้าปุ๊บเอ๊ะไปเลยเขาสิบ่อยู่นำเฮา
อืม
เด็กน้อยสองคนนี่ มาเลยมาตั้งแต่มื้อแรก
อือฮึ
ก็เลยว่าโอ้ เฮาเลยว่าเอาจั่งใดเฮาหาให้ข้อยคิดว่าบ่ให้เบิ่งแล้วเห็นบ่เฮาเอาหยังล่อเอาหยังให้กินเอานมให้กินกินนำเฮาหมดแม่ได้นมยาคูไป3 ขวดจะคิดเบิ่งว่าสิให้แฝดสองคนนี่ล่ะอ้ายบัดมาญาติบัดนี้อ้ายพ่อซ้ายนั่น
อืม
ก็เลยอ้ายพ่อซ้าย สิเป็นอีน้องเพชรน่ะบ่ได้น้องเพชรได้กินแต่น้องพลอยบ่ได้กินพอน้องพลอยเพิ่นสิย่างเด้
อือ
เพิ่นสิย่างเพิ่นสิบ่ญาติ แต่น้องอันน้องเพชรนี่สิย่างมาสิมาหยิบเลยสิเห็นสิเด้อยากกินจังซี้ นั่นล่ะ ก็เลยว่าโอ้เด็กน้อยหมู่นี้ สิรู้จักความอยู่ยายแม่ได้ว่าจั่งซี้ความในใจของแม่เด้ที่แรก คันเลี้ยงไปมันสิรู้อยู่ คิดจั่งซี้เลยเด้คิดเห็นเด็กน้อยหมู่นี้แล้วเป็น แต่เอาไปเลี้ยง บ่งอแง สิรู้จักความอยู่แม่ว่าจั่งซี้ บัดพอมาเลี้ยงแล้วโอ้ยแม่นอีหลี
อืม
เว้านี่รู้เรื่องหมดซุแนวอันที่แม่เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังไปนั่นอันลงไปนั่นคือทำท่าเด้พี่น้อง
มีแต่สดๆ <chuckles>
วัดที่แรกนั่นคืออยากให้สอนนิสัยเขาคือแม่ก็เรียนรู้เขาคือกันว่าเขาสิเป็นจั่งใดถ้าเกิดแม่ให้เขาจั่งซี้เขาสิฟังบ่เห็นบ่
อืม เออเขาก็เบิ่ง
เห็นบ่ เขาบอกขอโทษซุมื้อนี้ขอโทษจ้าเห็นบ่เฮ็ดนำหมดนั่นน่ะ
เออ ครับ
เขาก็ต้องสอนเอาล่ะ เท่านี้แหละความรู้สึกแม่ก็ได้
<chuckles> ครับผม